สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนัทนะครับกับ ไลฟ์สดของกฤษฎากู๊ดคาร์ในช่วงรอบเย็นนะครับรอบเย็นเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็น รถตู้รถไฟฟ้านะครับแต่วันนี้ เรานำมาให้ชมกันก็คือ Toyota Ventury นะครับ สามจุดศูนย์ V ตัวท็อปปี สองพันสิบหก กับราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนประมาณเดือนละ หมื่นห้าพัน นะผ่อนเดือนละ หมื่นห้าพัน เครดิตดีฟรีดาวฟรีแบบทะลุทะลวงเลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถถ้าคุณมีเครดิตดีนะครับบาทนึงไม่ต้องจ่ายให้ผมแต่ว่าเสียเงินจองให้ผมนิดนึงนะครับเพราะต้องเอาไปจัดไฟแนนซ์เรามาชมกันสีที่เห็นนะสีขาวมุกนะครับตัวท็อปไฟหน้า แอล อี ดี จากโรงงานนะครับไฟต่ำนะจะเป็นสองเม็ดนี้นะ ชัดเจนนะครับไม่แยงตาทัศนวิสัยดีขับขี่สบายกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมด้านล่างมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตมากับล้อขอบสิบห้านะครับสีเทา นะ ล้อสีเทาสีเทาของเขาแหละจากโรงงานเขาแหละ นะดีไม่ดีไม่รู้แต่ถ้าลูกค้าไม่ถูกใจเดี๋ยวจัดให้ใหม่ชุดใหม่ไปเลยสี่เส้นนะครับผมเดี๋ยวนัดจัดให้นะกระจกมองข้างโครเมียมนะครับผมบอกทุกไลฟ์เลยกระจกมองข้างโครเมียมมือเปิดโครเมียม ตัวท็อปโปรดสังเกต push start smart key ล็อกรถโดยใช้การกดปุ่มไม่ต้องควักกุญแจที่เติมน้ำมันตรงนี้นะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้าง สไลด์ไฟฟ้าสองข้างขึ้นลงสะดวก ถ้าเป็นเบนซินจะหนึ่งข้าง นะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว G จะเป็นอัตโนมือสองข้างเลยนะครับผม เบาะภายในสะอาดสะอาดเลี่ยมเลี่ยมเอี่ยมเอี่ยมนะครับเบาะหลังพับได้ นะด้านหลังก็เบาๆนะครับ แถวหลังสี่ เนี่ยผมชอบเวนจูรี่ตรงนี้แถวสองคือสองสองคนแถวสามคือสามคนแถวสี่คือสี่คนนับง่ายๆนะครับรถสิบเอ็ดที่นั่งนับง่ายๆนะนั่งสบายคันนี้มาพร้อมกับเบาะนวด เบาะนวดคู่หน้าให้ไอ้คู่แถวสองให้โทษทีครับแถวสอง นั่งสบายตลอดการเดินทางนะครับมา ดูด้านหลังกันเลยเหมือนกันนะครับสปอยเลอร์ด้านบนสเกิร์ตด้านล่างนะครับ Toyota Ventury โลโก้ตัว V ชัดเจน นะที่ล็อกรถมีด้านหลังอีกหนึ่งปุ่มมีนะครับมีนะครับ กล้องถอยซ่อนอยู่ด้านในนะครับกล้องถอยซ่อนอยู่ด้านใน มา เวลาเปิดรบกวนเดินถอยไปด้วยนะครับเวลาเปิดรถตู้นะครับเดี๋ยวคางเคิงจะเสียนะครับผม นะ เบาะด้านหลังพับซ้ายขวานะครับขนสัมภาระกระเป๋าเดินทางหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าใบสบายๆนะแอร์ทุกที่นั่ง ถ้าอยากให้เย็นกว่านี้ไปเพิ่มแอร์ไมโครบัสนะครับผมปิดประตูกันประตูหลังก็จะเป็นประตูดูดนะครับผมมาขึ้นมาดูด้านในกันเลยนะครับก่อนที่จะเปียกกันไปมากกว่านี้มาหลังจากที่ขึ้นมาแล้วนะครับผม คันนี้ออปชั่นมีอะไรบ้างอ่า control ประตู นะครับกระจกไฟฟ้าคู่หน้าอยู่ที่ประตูนะ อ่าปลดล็อกล็อกรถนะครับล็อกกระจกนะ ทางด้านขวาของผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ push start เนาะ สวิตช์ push start ปุ่ม ปิดเปิดประตูซ้ายขวาด้านหลังนะครับ ควบคุมที่ตรงนี้เลยนะ ส่วนด้านล่างตรงหัวเข่าตรงนี้จะเป็นสวิตช์ตัดไฟประตูเหมาะสำหรับแบบไม่ให้เด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
ก็จะปลอดภัยในระดับหนึ่ง
ดีไป
นะครับ วิทยุ อ่ะสตาร์ทกันให้ดูกันไปเลย นี่นะครับ
สุดยอด
วิทยุไม่เย็นด้วยไงได้ได้เย็นด้วย
เออ
นะครับ
เหมือนเหมือนได้พัก
<laughs> วิทยุเป็น Android นะ เป็น Android อ่าเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ วางสายได้รับสายได้เล่นเพลงจากตรงนี้ได้นะครับ แอร์ control ด้านหลังตรงนี้นะครับ ปิดเปิดไฟจากด้านหลังจากตรงนี้ได้เลย นะ กระจกสองหลังเป็นออโต้ กระจกสองหลังออโต้ถามว่ากล้องสองหลังดูยังไง นี่ครับ
นี่
ซ่อนอยู่ในนี้ ไม่ได้อยู่ที่ตัวเล่นด้านหน้านะ ไม่ได้อยู่ที่นี่นะ อยู่ที่นี่นะครับผม Ventury อยู่ตรงนี้ คอนโซลตรงนี้นะครับ เก็บของได้ นะ เก็บของได้เยอะมากนะครับ เอกสารของของนะครับ ที่เสียบบัตรนะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับแอร์แบ็กคู่หน้าช่องเก็บของใหญ่มาก ไม่ได้ใหญ่ธรรมดานะ ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ใช่ครับผมสำหรับใครที่อยากจะ control เครื่องเล่นด้านหลังก็จะติดเพิ่มตรงนี้ได้อีกหนึ่งช่อง นะครับ ช่องนี้ก็อาจสำหรับคนขับเอาไว้เล่นเองฟังเพลงเองอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้ก็จะควบคุมข้างหลังไปเลยเผื่อใครอยากไปอัปเกรดทีวีให้มันใหญ่ขึ้น ยี่สิบเอ็ด นิ้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็แยกเครื่องเล่นไปเลยจะได้ไม่ต้องมากวนเครื่องเล่นกัน ก็แยกกันไปเลยชัดเจน นะครับผม มาไปดูด้านหลังกัน นี่ด้านหลังก็เป็นไฟฟ้านะครับ จอด้านหลังเป็น Alpine นะเป็นถ้าเป็นจากโรงงานตัวท็อปจอด้านหลังจะเป็น Alpine
เอาไป
ถ้าไม่พอใจเล็กไปเปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นได้
อ่า
นะครับผมแอร์ด้านหลังนะครับ ก็ปรับได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สามระดับ แต่จริงๆ แค่นี้ก็เย็นแล้วนะ เอาจริง
เออ
ก็สวิตช์นวดก็จะอยู่ตรงนี้ เปิดเข้าไปปั๊บนะครับผม เบาะนวดจะทำงานนะครับ เรามาต่อที่แถวแถวไหนนี่แถวไหนแถวสอง
แถวสองเลยแถวสาม
แถวสองละแถวสามนะครับ สังเกตได้ไงว่าเป็นแถวสามมีเบาะสามแถวนะครับ Ventury สังเกตง่ายนะครับผม ด้านหลังก็สี่แถวแอร์ทุกที่นั่ง นะครับ คันนี้สะอาดสะอ้านขอบอกราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทในนัดบอกเลยในตลาดราคาเนี้ยน้อยมาก น้อยมาก ไม่แค่แสนกว่าโล รถสวยๆ สภาพดีๆน็อตไม่มีขยับ นัดใช้คำนี้ดีกว่าน็อตไม่มีขยับนะครับ สวยมาก
อืม
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะนี่ถามว่าน็อตไม่ขยับเลยคืออะไร คำว่าน็อตไม่ขยับเลยในศัพท์ของพวกเราชาวรถมือสองคือน็อตเนี่ยไม่ถูกไขเลย รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ชิ้นส่วนนั้นไม่ถูกแกะ นะครับ เช่นอย่างนี้นี่คือเขาเรียกว่าน็อตไม่ขยับ คือหัวน็อตเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ถูกทำสีอะนะ
ไม่ถูกขายไม่มีรอย
ภายในยังเป็นสีเทาๆอยู่ นะครับ ก็คือบ่งบอกได้ว่าเหมือนประวัติรถคันนี้ว่ามันเดิม นะเรียกว่าไม่มีประวัติการรักษาพูดง่ายๆถ้าเหมือนคนน่ะไม่มีประวัติการรักษานะไม่เคยทำสีนะครับผมทุกอย่างใหม่หมดจดนะครับอินตรงอินเตอร์คีบดีหมด
อืม
นะไม่ล้มนะวันนี้ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ